สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องพอใจนะคะ และครอบครัวค่ะ เราก็มาสวัสดีทักทาย พี่ๆเพื่อนๆและทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป และให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครอบครัวแม่น้องค่ะ เราก็มาส่งคำอวยพรนะคะ ในวันคริสต์มาสค่ะ Merry Christmas นะคะทุกคน น้องก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุข สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะคะทุกคน และก็น้องก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจทุกการรับชมคลิปนะคะ ที่ส่งมอบให้กับครอบครัวแม่น้องพอใจค่ะ น้องก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆหรือทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแม่น้องค่ะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์มานะคะ แม่น้องก็จะพยายามตอบนะคะ ทุกทุกคอมเมนต์ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดน้องไม่มีเวลาค่ะ น้องก็จะไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่าน้องอยากตอบข้อความของพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ เหมือนพูดคุยกัน เหมือนเราได้นั่งคุยกันนะคะ แต่ว่าคุยกันผ่านตัวหนังสือค่ะ น้องก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ น้องพอใจนะคะ ก็ตื่นเช้ามาค่ะทุกคน น้องก็ตั้งกล้องนะคะ แบบว่าถ่ายคลิปลูกนะคะ แต่พอเด็กน้องพอใจตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็เดินออกมาค่ะ แต่คลิปนั้นค่ะ แม่น้องใช้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องตัดออกค่ะ เพราะว่าน้องพอใจค่ะ เขาเป็นคนขี้ร้อนค่ะ เวลานอนนะคะ เขาจะชอบแบบว่าใส่กางเกงในแล้วก็เสื้อค่ะ แต่ว่าเขาก็ห่มผ้าห่มออกมาอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ดูไม่สุภาพนะคะ ดังนั้นน้องก็เลยไม่ได้ใช้คลิปนั้นเลยค่ะ แบบว่ามันเป็นคลิปที่แบบว่า เราเห็นลูกดีใจค่ะทุกคน พอเขาเปิดประตูออกมานะคะ เขาก็แบบว่า ไปเปิดดูในไอ้ ถุงกระเป๋าถุงรองเท้าค่ะ ที่แขวนอยู่ประตูค่ะ ดูว่ามันมีอะไรนะคะ เขาเห็นเขาก็ดีใจแล้วเขาก็ มองยืนอึ้งอยู่นิดนึงนะคะ แล้วทีนี้เขาก็แบบดีใจแล้วแบบกระโดดแบบดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงอาการดีใจเห็นของขวัญที่แบบว่าอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสนะคะ ก็คือซานต้านะคะ ก็เอา มาแอบวางไว้ให้ในตอนคืนวันที่ยี่สิบสามนะคะ ตอนน้องพอใจนอนหลับแล้วนะคะซานต้าก็เอามาแอบวางไว้ค่ะทุกคน แล้วพอตอนเช้านะคะ น่าจะประมาณ สิบโมงแล้วค่ะ ก็ยังไม่พากันตื่นนะคะ เพราะว่าเราไปกินเลี้ยงปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนค่ะ กลับมาถึงบ้านก็น่าจะประมาณตีสองกว่านะคะ กว่าจะได้นอน เพราะว่า เราออกจากบ้านเพื่อนก็ตีสองแล้วค่ะ นั่นแหละพอมาถึงนะคะ น้องพอใจหลับ ซานต้าก็แอบเอามาวางไว้ค่ะ พอน้องพอใจตื่นเช้ามาดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ บอกแม่น้องค่ะว่าเออแบบกับป๊าป๊านะคะ แบบว่าฉันฝากขอบคุณซานต้าด้วยนะ ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าฉันมีความสุขมากๆเลยที่ฉันได้โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าฉันไม่คิดว่าฉันจะได้ เขาก็พูดกับป๊าป๊านะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าฉันเขียนโทรศัพท์ใส่ไปขอซานต้า ตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วฉันก็ยังไม่ได้ แต่ปีนี้ฉันก็เขียนไปอีก ฉันก็ไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ปีนี้ฉันได้ ฉันได้ไอ้โทรศัพท์ ฉันดีใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าป๊าป๊ากับแม่น้องนะคะ ก็ยิ้มก็หัวเราะค่ะ เราก็สอนน้องพอใจนะคะ ว่าเออแบบได้โทรศัพท์มาแล้ว เธอก็ต้องระวังนะ แบบว่าเออแบบ ป๊าป๊าก็สอนนะคะ แล้วก็บอกน้องอีกทีนึงให้แบบว่าให้บอกน้องพอใจอีกครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดมีเบอร์แปลกๆที่เธอไม่รู้จัก เธอก็ไม่ต้องรับอะไรเงี้ยนะคะ เธอก็ไม่ต้องรับแล้วก็ไม่ต้องคุย แล้วเวลาเธอจะโพสต์ภาพโพสต์อะไรลงในสื่อโซเชียล เธอก็ต้องระวัง เพราะทุกวันนี้ก็คือแบบโซเชียลมันทำร้ายเรากลับมาได้ ถ้าเราใช้มันไม่เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป๊าป๊าเขาก็สอนนะคะ แล้วเขาก็คงจะกลัวลูกไม่เข้าใจค่ะ เขาก็มาบอกน้องอีกทีนะคะ ว่าให้บอกลูกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็บอกน้องพอใจนะคะ น้องพอใจก็บอกว่าแม่คะ หนูเข้าใจ หนูไม่ หนูไม่สร้างปัญหาให้ตัวหนูหรอก แม่ไว้ใจหนูได้เลย หนูก็จะ ใช้คุยกับเพื่อน แล้วก็เมมเบอร์แม่ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้น้องรู้สึกว่าเออแบบเห็นลูกมีความสุขภายในปีนี้น้องก็ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันปีนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นปีเอ่อเป็นปีที่แบบว่าเป็นวันคริสต์มาสที่แบบว่าครอบครัวเราก็ไม่สดชื่นเท่าไหร่ แต่ว่า เราก็พยายามจะทำให้มันสดชื่นนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้นะคะ ก็คือว่าน้องก็แบบเป็นห่วงแม่ทางเมืองไทยค่ะทุกคน เวลาเราจะจัดปาร์ตี้จัดอะไรแบบมันรื่นเริงอะไรเงี้ย มันก็แบบว่ามันก็แสดงความสุขออกได้ไม่เต็มที่นะคะ แบบว่าในส่วนลึกมันก็ยังแบบว่าหดหู่จิตใจอยู่ แต่ด้วยความเป็นแม่ค่ะทุกคน น้องก็เลยแบบว่าเออแบบอยากทำให้ป๊าป๊าเขาสบายใจด้วย อยากทำให้ลูกสบายใจด้วย เราก็ต้องแบบว่าเก็บความรู้สึกในตรงส่วนนั้นไว้แค่ภายในอะนะคะ แต่พอเห็นลูกมีความสุขแบบนี้ แม่น้องก็ดีใจและมีความสุขมากๆเลยค่ะ
Som är
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้อง
Instagram.
หนูมีเฟซบุ๊กด้วย
ปัจจัยก็ <laughs> น้องปัจจัยก็เปิดของขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Papa.
Hej Pojkar. Hur är det?
Yeah.
Ja.
<laughs> พ่อลองโทรหาลูกนะคะ โทรยังไม่ได้ ต้องเซตอะไรไม่รู้ อ๋อได้ละ
Lisa.
There's a hej Pojkar. <laughs> Ja.
ไม่
Nu stänger vi.
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นอาหารมื้อเย็นค่ะทุกคน น้องก็จัดเตรียมนะคะสำหรับอาหารคริสต์มาสค่ะ อาหารยูนนะคะของสวีเดนค่ะ คนที่สวีเดนนะคะเขาก็จะกินแฮมค่ะ แล้วก็จะมีปลา แล้วก็จะมีลูกชิ้น มีฮอทดอกนะคะ หรือว่ามีไก่นะคะ แล้วก็แล้วแต่ครอบครัวค่ะว่าครอบครัวไหนจะกินยังไงนะคะ ส่วนครอบครัวน้องค่ะ เราก็จะกินแฮม แล้วก็ลูกชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็เอ้ยฮอทดอกเล็กๆ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ไข่ต้มค่ะ แล้วก็มันฝรั่งนะคะ ป๊าป๊าก็ไม่ชอบปลา แม่น้องก็ไม่ชอบปลาค่ะ ดังนั้นเราก็เลยไม่เอาปลามากินนะคะ ปลาที่แบบว่ามันมีกลิ่นนิดนึงอะค่ะ ไม่ก็ไม่นิดนึงหรอกกลิ่นเหม็นเลยนะคะ ก็คือป๊าป๊าไม่ชอบน้องไม่ชอบ ดังนั้นเราก็เลยไม่กินกันนะคะ แล้วก็กินกันง่ายๆแบบนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะกินแบบนี้ในทุกๆปีเลยนะคะ ซึ่งป๊าป๊าก็แบบว่าวันนี้เป็นไข้ค่ะ เราก็ทำช้าหน่อยนะคะ น้องก็เพิ่งทำเสร็จ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Merry Christmas นะคะ ของประเทศสวีเดนค่ะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ วันคริสต์มาสค่ะ ก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ถ้าเกิดเป็นวันคริสต์มาสสากลนะคะ ก็จะอยู่วันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนพากันหิวมากเลยค่ะ อร่อยไหม คะลูก
Måste du äta mer på sig?
จะใส่ทุเรียน
อร่อยไหมคะ
Mm. Lite korv också på det.
มานะคะทุกคน มาค่ะ
อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก เราจะลองกินกับฮอทดอก
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยนะ น้ำจิ้มแม่ทำยังไง
แม่มีสูตรของแม่
รวมไม่มีใครทำได้ใช่ปะ
อืม สูตรของแม่เองค่ะ
อุ้ยเหมือนกับอะไรนะไส้กรอกที่เมืองไทยเราเลยอ่ะเวลาเราไปสั่งเออไส้กรอกนะคะก็คือเขาจะหั่นแบบว่าเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ให้น้ำจิ้มโรยแล้วก็ใส่ผักกาดอะไรแบบเนี้ยใส่แตงใส่ผักกาด
อืม ค่ะ
อืมน้ำจิ้มออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะเวลากินไปกินมา
อืม
Ja,
อืมอืม
Vill du ha lite senap?
อืมอืมอร่อย
Senap?
อืม
Okay or not?
โอเค not bad.
Not bad.
แบบว่ามีแบก
Mustard?
ความจริงมันก็ไม่ได้เผ็ดนะคะแม่เพราะ แต่ว่าพอหนูกินไปกินมากินไปกินมามันแบบว่า
อือฮึ
มันลุก
ค่ะสำหรับคริสต์มาสปีนี้ของครอบครัวเรานะคะ ก็คือแบบว่าวันนี้ค่ะ ก็คือป๊าป๊าก็มีไข้นะคะ ในตอนเช้าค่ะ ตัวร้อนครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ แม่น้องก็เอายาพาราเซตามอลนะคะ ให้กิน หลังจากนั้นก็พากันนอนพักผ่อนค่ะ ป๊าป๊าก็นอนพักผ่อนนะคะ แม่น้องก็ลุกขึ้นมานั่งทำงานค่ะ ทำงานแล้วก็ ทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็นั่งทำการบ้านเพื่อส่งคุณครูนะคะ เพราะว่าน้องมีการบ้านทุกวันเลยค่ะ ขนาดเป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าคุณครูก็ไม่ได้ว่าเออเราต้องทำเสร็จภายในวันเดียวนะคะ ก็คือ เราก็ทยอยทำส่งค่ะ ก็คือมันก็ไม่ได้ว่ายากอะไรนะคะ น้องก็ค่อยๆทำไปค่ะ ค่ะ เราก็ในระหว่างที่นั่งกินกันนะคะ เราก็พูดคุยกันค่ะ ในเรื่องที่ว่าวันนั้นที่เราไปกินเลี้ยงที่บ้านเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็พูดคุยกันติดตลกค่ะ ก็คือแบบว่าสามีของเพื่อนนะคะ เขาก็เรียนหมอค่ะ แล้วทีนี้พี่อีกคนนึงนะคะ ก็ถามว่าแฟนของเพื่อนน้องอะค่ะ ก็คือเรียนหมอเรียนเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับไอ้ สูตินรีแพทย์ไหมอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าเราก็คุยกันเรื่องแบบว่าเออแบบ เหมือนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเกี่ยวกับน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ ก็เลยถามไอ้เพื่อนนะคะ ว่าสามีเพื่อนได้เรียนเกี่ยวกับสูตินรีแพทย์ไหมอะไรเงี้ย เพื่อนก็บอกว่าเขาเรียนเกี่ยวกับหมอทั่วไปนะคะ <laughs> เราก็เลยพูดกันติดตลกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าสามีเพื่อนอะเป็นหมอ เป็นหมอเกี่ยวกับไอ้สูตินรีแพทย์ แล้วทีนี้เราไปตรวจภายใน สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าคุณหมอคนนี้เป็นสามีเพื่อน แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราไปเจอสามีเพื่อนจะเข้ามาตรวจเรา เราจะทำยังไง <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ พวกเราก็เลยพูดกันว่าเราจะขอเปลี่ยนหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าน้องไปกับป๊าป๊า สมมุติป๊าป๊าเห็นสามีเพื่อนแล้วก็คงจะบอกว่าเออเดี๋ยวฉันขอเลื่อนนัดมาวันหลัง ขอเปลี่ยนตัวหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ๆเขาก็เลยบอกว่าไม่ทันแล้วนะน้อง เพราะว่าเวลาเราเข้าไปตรวจอ่ะ คือแบบว่าหมอเขาจะไม่ได้มาเอาเราขึ้นขาอย่างนะ ก็คือพยาบาลอ่ะก็จะเอาเราขึ้นเตียงแล้วถ่างขารอแล้วไม่ทันแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> ป๊าป๊าแกก็หัวเราะนะคะ แกก็ขำ แกก็บอกว่า ไม่นะที่รัก ก็คือแบบว่าโอเค ถ้าเกิดสมมติว่าสามีเพื่อนของเธออะไรอย่างเงี้ย น้องก็ไม่เอ่ยชื่อนะคะ ก็คือแบบว่าถ้าเกิดเขาเป็นหมอเขาก็คงจะรู้ว่าเขาได้ตรวจเธอ เพราะว่าเขาก็รู้ชื่อคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> น้องก็เลยขำนะคะ น้องก็เลยว่า เออ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสามีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เธอคิดว่าฉันจะกล้าตรวจไหม <laughs> ป๊าป๊าแกก็หัวเราะนะคะ <laughs> ฉันคิดว่าเธอไม่กล้าตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พูดขำกันอีกนะคะว่าเออเนี่ยถ้าเกิดสามีเธอมาตรวจพวกเราแล้วกลับไปเขาคงไปบอกเธอเออวันนี้ฉันตรวจภายในเพื่อนของเธออะไรอย่างนี้นะมันก็เป็นเรื่องตลกนะคะในในวงสนทนาค่ะซึ่งแบบมันก็เป็นเรื่องที่สนุกตลกนะคะเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวน้องก็อย่างหัวข้อเลยใช่ไหมคะว่าน้องพอใจได้ของขวัญอะไรจากพี่ชายและพี่สาวนะคะก็คือแบบว่าหลังจากที่เรากินอาหารไอ้ คริสต์มาสกันเสร็จแล้วนะคะก็คือแบบว่า หลังจากที่ลูกชายลูกสาวป๊าป๊านะคะเขากลับมาจากกินคริสต์มาสกับไอ้ครอบครัวคุณยายเขาแล้วก็คุณแม่เขานะคะเขาก็มาหาป๊าป๊าค่ะมาอวยพรคริสต์มาสนะคะแล้วก็เอาของขวัญมาให้แล้วก็เขาก็มีของมาให้น้องสาวเขาด้วยนะคะให้น้องพอใจก็คือว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้นะคะเขาก็เอาเป็นเงินให้ค่ะคนละ หนึ่งพัน โครนนะคะก็คือว่าเออแบบสองคนก็ สองพัน โครนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าให้น้องพอใจไปซื้อนะคะแบบว่า อยากได้อะไรก็ซื้อเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อวยพรให้น้องกับน้องพอใจนะคะเขาก็ถามสารทุกข์สุขดิบค่ะว่าเออเป็นไงมั่งแบบเทศกาลคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบถามเกี่ยวกับครอบครัวเราเออแบบ น้องก็บอกว่าแม่น้องก็ไม่สบายอยู่ตอนนี้ฉันก็มี plan ที่จะได้กลับเมืองไทยเขาว่าเออแบบ เขาแสดงความเสียใจที่แบบว่าได้ยินเรื่องแบบนี้นะเขาก็หวังว่าเออทุกอย่างมันจะโอเค ไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าขอให้คุณมีความสุขในวันคริสต์มาสแล้วก็วันต่อๆไปแล้วก็ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตในสวีเดนแล้วก็ขอให้น้องแบบว่าประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่ตั้งไว้นะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าขอให้พอใจเป็นเด็กดีนะคะก็คือแบบว่าเติบโตมาแบบว่ามีอนาคตที่ดีก็คือแบบว่าคือปีนี้มันก็เป็นปีคริสต์มาสที่แบบว่าครอบครัวเรามีความสุขมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าเออแบบ ในบางส่วนลึกในใจของน้องมันจะมีในส่วนที่เรารู้สึกแย่แต่อย่างน้อยภายในปีนี้เราก็หวังว่ามันจะเป็นปีที่ดีแล้วก็ปีหน้าปีต่อไปนะคะก็จะหวังว่าสิ่งดีๆก็จะเข้ามาภายในชีวิตของแม่น้องและครอบครัวนะคะแล้วก็ครอบครัวพี่ๆเพื่อนๆและทุกคนที่มารับชมคลิปและให้กำลังใจแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนเช่นกันค่ะ ค่ะและนี่ก็คือภาพเก่าๆในช่วงวันคริสต์มาสนะคะที่เรากินอาหารคริสต์มาสกันค่ะ น้องก็เอามาให้ชมนะคะสำหรับของขวัญทางเมืองไทยค่ะน้องก็ส่งเงินไปให้พ่อนะคะให้ซื้อผ้าห่มค่ะและผ้าขนหนูนะคะแจกญาติพี่น้องค่ะประมาณสามสิบผืนนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่เมืองไทยก็เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะแล้วก็น้องก็ร่วมทำบุญนะคะบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลคนตาบอดค่ะแล้วก็มูลนิธิเด็กกำพร้านะคะ ทางไอเหนือค่ะทุกคนน้องก็จะทำบุญแบบนี้ในทุกๆปีในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะเพราะว่า น้องอยู่นี่นะคะ การที่เราจะไปทำบุญตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่สะดวกค่ะทุกคน น้องก็จะทำแบบนี้ในทุกๆปีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย